สวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้ครูลักษณ์ กำลังจะออกไปซื้อกระสอบนะคะซื้อกระสอบมาใส่ข้าว ครูลักษณ์จะ ดูดข้าววันนี้นะคะ ครูลักษณ์ก็เลยจะไปซื้อกระสอบมาใส่ข้าวนะคะ ถามคุณลุงบอกว่ากระสอบละ6 บาทครูลักษณ์ก็จะเอา นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวครูลักษณ์จะถ่ายวิดีโอให้ดู
ตอนนี้ครูลักษณ์ก็ได้กระสอบแล้วนะคะ พร้อมกับซื้อกาแฟ1แก้วกินทุกวันเดี๋ยวครูลักษณ์ถ่ายบรรยากาศการทำงานที่ท้องนาครูลักษณ์ให้ดูนะคะ บรรยากาศการทำนา การดูดข้าวของครูลักษณ์นะคะ
ตอนนี้รถดูดข้าวก็กำลังดูดข้าวให้ครูลักษณ์อยู่นะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะวันนี้อากาศร้อนมากๆ น้องเขากำลัง ดูดข้าวให้ครูลักษณ์อยู่ อันนี้ครูลักษณ์จ้าง นะคะจ้าง ไร่ละ600 บาทนะคะที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ รถดูดข้าวจะคิดไร่ละ600 บาทนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ตอนนี้คุณลักษณ์กำลังเดินดู นาข้าวนะคะ เดินดูว่าไร่ไหน จะมีน้ำขังบ้างนะคะครูลักษณ์กลัวรถน้องเขาจะลงแล้วก็ติดนะคะ เดินดูแล้วนะคะก็ พอลงได้อยู่นะคะบางไร่ก็จะมีน้ำแฉะๆนิดนึงแต่ถามน้องแล้วล่ะว่าลงได้ก็โอเคนะคะเขาบอกว่าไม่ติดหรอกนะคะเขาจะ
ดูดได้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในนาครูลักษณ์วันนี้นะคะ ครูลักษณ์มีโอกาสได้มาทำนาอีกหนึ่งวัน เป็นวันเสาร์นะคะ ถ้าเราไม่ใช้วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่มีโอกาสได้เก็บเกี่ยวนะคะ ถ้าเอาไว้นานนะคะ ข้าวครูลักษณ์ก็จะเป็น อะไรนะกรอบกรอบนะคะ ก็คงจะแห้งกรอบเลยแหละ ดูว่านางจะแห้งแล้วนะคะสำหรับไร่นี้จะสุกก่อนไร่อื่นๆนะคะ ก็จะสวยงามอยู่นะคะ รวงโตนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่าย 3แล้วนะคะ น้องเขาก็เพิ่งลงได้ประมาณ3ไร่นะคะ ก็จะเห็น ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 16.40 นะคะ 4:40 นะคะ นาครูลักษณ์ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีก2ไร่นะคะ ประมาณ2ไร่นะคะ ก็คงจะเสร็จนะคะ ข้าวบางไร่ก็ดูแล้วว่าตรงกลางจะบางนิดนึงนะคะ จะไม่ค่อยเสมอนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่นะคะ เพราะว่าที่เรามันปรับใหม่นะคะ หน้าดินที่มันมีปุ๋ยอะไรประมาณนี้ก็จะออกไปนะคะ ปีหน้าครูลักษณ์ก็จะเอาปุ๋ยคอกนะคะ จะซื้อปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ ก็ถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ อันนี้ก็คือไร่ที่เขาดูดข้าวไปแล้วนะคะ รถก็จะไม่ติดลมนะคะ รถก็จะไม่ติดนะคะ ตอนนี้น้องเขาก็ทำงานให้ครูลักษณ์อยู่นะคะ อีกสักพักเขาก็คงจะขึ้นมาทานอาหารนิดนึง อาหารเย็น แล้วก็จะลงอีกประมาณ2ไร่ก็จะเสร็จนะคะ ครูลักษณ์ถ่ายให้ดูการทำงานที่ไร่ของครูลักษณ์นะคะ บรรยากาศในยามเย็นก็สวยนะคะ สวย นี่ก็จะเป็น ฟางนะคะ ฟางที่ เขาดูดออกจะมีฟางแบบนี้นะคะ ฟางแบบนี้ครูลักก็จะทำเป็นก้อน เขาเรียกว่าอัดนะคะ อัดเป็นก้อนเป็นก้อน ไว้ให้วัวนะคะ นี่ก็จะ ดูจะเป็นแถวเป็นแนวนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีในปัจจุบัน นะคะ ทันสมัยนะคะ ไม่ถึง 3 ชั่วโมง นะคะ นาครูลักก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มีบรรยากาศยามเย็นท้องฟ้าสวยมากเลย ตอนนี้คุณลุงก็นู่นมองไปใกล้ๆรถไถคุณลุงก็จะเอาฟางที่ยังเขียวอยู่ไปให้วัวคุณลุงนะคะ เหลืออีกประมาณครึ่งไร่นะคะ ครูลักถึงจะเสร็จ ตอนนี้ น่าจะ6 โมงประมาณ6 โมงเกินคาดเลย ยังไม่เสร็จนะคะ ครูลักทำนาปีแรก <laughs> มืดเลย เสร็จแล้ว6 โมง ครูลักดูดข้าวเสร็จ6:30นะคะ 6:30เสร็จพอดีแล้วก็น้องๆเขาก็ขนกลับบ้านให้นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้นับว่าได้กี่สอบกี่กระสอบนะคะ ตอนนี้ก็รอรถ ดูดข้าวขึ้นรถนะคะ รถดูดข้าว อาจจะต้อง ขึ้นรถ นะคะ จะต้องมี รถขนรถดูดข้าวกลับอีกนะคะ คุณลักก็รอน้องอยู่นะคะ
ก็ถือว่าการทำนาปีแรกของครูลักนะคะ ก็ได้ผล นะคะ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจอยู่ถึงว่าจะไม่ 100% เต็มนะคะ ก็ถือว่าดีกว่าการปลูกขนุนนะคะ เพราะว่าที่นาของครูลัก เป็นที่นาลุ่มนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการปลูกพืช นอกจากปลูกข้าวเท่านั้นนะคะ ปลูกพืช ยืนต้นพวก เงาะพวก ทุเรียนพวกขนุนพวกมะพร้าวจะไม่ได้ผลนะคะ จะไม่ได้ผล เพราะว่าปลูกไปก็น้ำท่วมนะคะ ก็ครูลักคิดถูกแล้วล่ะที่ปรับที่ใหม่นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นการลงทุนที่สูง ก็คือเรามาปรับที่ใหม่ แต่ก็ยังดี นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ก็เอาเฉพาะค่าปรับที่คืนนะคะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ นะคะ ก็ถ่ายให้ดูนะคะ กิจกรรมวันนี้ของครูลักก็คือ <laughs> ดูดข้าวในวันหยุดก็คือวันเสาร์นะคะ วันพรุ่งนี้ครูลักก็จะมาดูในส่วนที่ยังมีข้าวตกหล่นไหม ก็จะมาเก็บ นิดหน่อยนะคะ หรืออาจจะไม่มาอาจจะให้ป้ามาเก็บนะคะ ครูลักก็ ถ่ายให้ดูอีกนะคะ ดูอีก ครั้ง นะคะ หลังจากที่ ครูลักถ่าย ทำวิดีโอ คลิปที่ครูลัก มาทำนามาหว่านปุ๋ยมาดูแล น้ำทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นการทำนาแล้วนะคะ ถือว่าไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ ก็เราทำในวันหยุด นะคะ อาจจะเหนื่อยวันที่เราทำบ้าง อย่างวันนี้ครูลักลุยนาทั้งวันเลยนะคะ ลุยไปกับน้องที่เขาเกี่ยวนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง take care เขาในเรื่องพวกน้ำดื่มกาแฟบ้างนะคะ เครื่องดื่มหน่อยนิดหน่อยก็คือน้ำใจที่เราให้น้องที่เข้ามาดูดข้าวให้นะคะ ตอนนี้น้องเขาก็ขนข้าวให้ครูลักด้วย พอกลับถึงบ้านครูลักก็จะเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อนะคะ ก่อนที่น้องเขาจะกลับนะคะ น้องเขาอยู่อีกอำเภอหนึ่งนะคะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ กิ่งอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ น้องเขาก็มาดูดให้เขาทำดีมากนะคะ ก็ ปีหน้าก็คงจะใช้บริการน้องเขาอีกนั่นแหละนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามครูลักสาวศรีสะเกษนะคะ ขอบคุณอย่างมากมายนะคะ
คลิปนี้ครูลักก็จะต้องขอนะคะ หยุดเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขโชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ